สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่วันนี้มีหัวหมูนะ ปีนี้เส้นหัวหมูเด้อน้องสาวเราได้งานอยู่ประเทศนอร์เวย์จ้า ได้เซ็นสวงบอก คุณพ่อ
งานใหม่
ผุนคุณแม่กำลังยางมาเด้อผุนอันนี้พี่สาอันนี้น้องสาว
เก่าก็มีแต่มันได้งานใหม่
ชื่อคุณน้าพันนีนะคะ วิยาสิงห์นะคะ
เอาเงินเหรียญบาทมา4 บาทพอ
มานั่งตังโดน
นี่ไม่มีใช้แล้ว
นี่ก็จะมี ผลไม้รากไม้ นี่อันนี้ภาพคุณพ่อนะคะ อันนี้คุณแม่
ไหนอ่ะ
นี่
เขาใช้4 บาท
อันนี้ก็น้องสาวนะคะทีนี้ก็จะใส่เงินใส่ทอง
ใส่เงินบาทเอาไว้
เอาเคล็ดนะคะ
ให้เพิ่นส่ง
เวลาเอาอาหารไปส่งทานเขาก็ต้องเอาใส่เงินให้
นั่นแหละนี่ก็จะ ใส่ทองคำด้วยนะคะ แล้วก็ใส่เงิน
4 บาทเหรียญ 10เหรียญหยังก็ใส่ไปเพิ่นได้หลายๆ
นี่ ปีนี้น้องสาวเขา
จำให้เพิ่นหลายๆโลดละ
เฮงเฮงปังปังเขาร่ำเขารวย
ใส่ไปโลดให้เพิ่นไปโลด
หลายคนเลย
เนาะเออใส่ไปโลด
บอกเขาไปไหน
จะเป็นทองเป็นหยองเด้อนี่ทรง ให้คุณพ่อบุญสานี่
ยัง ตายาย
นี่ มีทองคำด้วยนะคะ
ญาติเขา
นี่ ถ้าผู้ใด
ให้ได้กี่กระตา มัน
เปิดไฟในที่ละย่ายเอ๋ย โปรแจงเลย